สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสสรผู้เพชร บทบ 3.9 ข คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่พิษณุโลก วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องดีชั่ว เมื่อเราต้องการใช้ชีวิตของเราดำเนินไปด้วยดี มีผู้คนนับถืออยู่เย็นเป็นสุขในสังคม โดยที่สุดต้องการให้ครอบครัวเราสงบสุข ก็จำต้องทำตัวเราเองให้ดีไว้ก่อน เราจะทำได้ดี ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าอะไรดี จึงจะทำดี ทำนองเดียวกัน เราต้องรู้ว่าอะไรชั่วด้วย จะได้ไม่ทำให้เรื่องดีชั่วนี้เป็นเรื่องสำคัญในชีวิต อะไรดีอะไรชั่วต้องแยกแยะให้ออก แยกแยะให้เป็น ถ้าอะไรแยกแยะไม่ออกจะทำให้สำคัญผิดไปได้ คือเห็นดีเป็นชั่ว เห็นชั่วเป็นดี ซึ่งก็มีอยู่มากที่เห็นอย่างนี้ จึงทำให้หลงผิดไป ทำให้ชีวิตต้องผันแปรไป ทำให้ครอบครัวขาดความอบอุ่น ถึงล่มสลายก็มี ทำให้ผู้คนรังแกที่จะคบหาก็มาก อันที่จริงความดี ความชั่ว คนดี คนชั่ว เรื่องดี เรื่องชั่ว อยู่ใกล้ชิดกันมาก บางทีอยู่ในตัวคนเดียวกันเสียด้วยซ้ำ แต่ตรงกันข้าม โดยสิ้นเชิง เหมือนเหรียญสองหน้า แม้แต่ละหน้าจะอยู่ใกล้ชิดติดกัน และอยู่ในเหรียญเดียวกันก็ไม่บ่นกันเข้ากันไม่ได้ ดีชั่วก็เช่นกัน บางทีก็แยกแยะแทบไม่ออก แต่ก็ต้องพยายามแยกแยะให้ออก ไม่อย่างนั้นจะเห็นดีเป็นชั่ว เห็นชั่วเป็นดี การเห็นอย่างนี้โบราณเขาเรียกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เพราะแยกไม่ออกว่ากงจักรเป็นอย่างไร ดอกบัวเป็นอย่างไร ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ